ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ
เอามาเอาอันนี้คือขืนวะ
มาสิผู้ชายก็เลยผู้ชายมาผู้ชายมา
สวัสดีค่ะ
ดูมาเอาหนึ่ง
เฮ้ยสูโอม
สองสาม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพาล่าค่ะ
อ่ะนะครับไม่อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ลงแค่2คลิปนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราซ้อมกีฬาด้วยนะครับอาทิตย์นี้นะครับก็เลยพาเด็กมา ทำคอนเทนต์อีกอันนึงนะครับก็คือการ ปักเบ็ดนะครับปักเบ็ดก็เป็นเบ็ดโฟมกับเบ็ด ไม้นะครับปักแข่งกันนะครับว่าแล้วจะดูว่าใครชนะมีการทำโทษด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคลิปครูพารานะครับครบ
เฮ้นี่ย้อยพร้อม
1,000 ซับนะครับติดตามครบนะครับถ้ารายได้นะครับ
เห็นนางย้อย
รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ 50% ก็จะแบ่งเป็นทุนการศึกษาเด็กนะครับแล้วก็
อุ้ยขอย้อย
ให้ซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆด้วยดังนั้นแล้วช่วยกันทำบุญนะครับถ้าถึง
ย้อยขอ ย้อยขอ
1,000 ซับแล้วเราจะได้เห็นคลิปนะครับ ถ่ายให้ทุนเด็กๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้โรงเรียนนะครับก็ฝากติดตามนะครับทำบุญช่วยกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับผมไปดูกันเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับฝนตกมาพอดีเลยนะครับ เปียกกันหมดเลยครับเอาไม่ไรครับเป็นอุปสรรคเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับหน้าฝนนะครับมาปักเบ็ดไม่รู้จะได้ปลาไม่ได้ปลานะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับตอนนี้นะครับก็เปียกกันหมดแล้วนะครับระวังรถนะครับระวังรถ ฝนตกนะครับ เราใส่ตรงข้างถนนเหมือนเดิมนะครับ ตรงเขตนี้นะครับเป็นนาของ นายโอมนะครับญาตินายโอมคนนี้นะครับเราขออนุญาตเพื่อนแล้วนะครับ
เปียกเลย
เปียกเหมือนกันเปียกเหมือนกัน
ลงทุนขนาดนี้ติดตามด้วยนะคะ จำด้วยนะครับ
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าจะมีปลาไหมนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ยังเปียกอยู่นะครับฝนตกนะครับตอน ที่พาเด็กไปปักเบ็ดนะครับพอดีครูกลับมาถึงบ้านนะครับที่ปากคาฝนไม่ตกนะครับก็กลัวคลิปไม่มีอะไรดูนะครับไม่มีอะไรแบบ น่าลุ้นนะครับครูก็เลยจะ มาปักเบ็ดในคลองหลังบ้านนะครับให้ดูนะครับเดี๋ยวจะสลับนะครับตัดกับ คลิปเมื่อตอนกลางวันนะครับเมื่อตะกี้นะครับกับเด็กๆนะครับที่ฝนตกนะครับเดี๋ยวก็สลับไปสลับมานะครับ อย่ากดข้ามคลิปนะครับถ้ากดข้ามคลิปนะครับอาจจะ ดูไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวครูจะพาไปปักแล้วก็ เปลี่ยนสลับระหว่างที่เด็กๆใส่เมื่อเช้าใส่เมื่อตะกี้นะครับกับครูใส่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นคลองหลังบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างครับไส้เดือนที่ครูกับเด็กหามาเหลือเยอะนะครับครูก็เลยเอามาใส่ให้หมดเลยนะครับ บ้านจริงๆเลยนะครับ นี่คือหลังบ้านจริงๆเลยครับ คลองหลังบ้านเลยนะครับ ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ นะครับเบ็ดโฟมก็ใส่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเบ็ดไม้ว่าจะไปใส่ทุ่งนาฝั่งนู้นนะครับไม่รู้จะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น พึ่งเขาพึ่งไถนะครับเดี๋ยวใส่ฝั่งขวานะครับไปดูกันครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับทั้งเบ็ดพันแล้วก็เบ็ดโฟมนะครับเบ็ดไม้นะครับเดี๋ยว ตัด โอ้มันมืดนะครับก็เลย เร่งเหนื่อยเลยนะครับเอาเดี๋ยวตัดไปดูเด็กๆตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวค่อยมาส่องไฟกลางคืนดูกับครูนะครับโอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูเด็กครับ
ดูฝั่งผู้ชายก่อนนะคะ
สวัสดีครับ อันนี้คือทางฝั่งของผู้ชายนะครับ เชิญ
คิดว่าจะชนะฝั่งผู้หญิงไหมคะ
ชนะแน่นอน100%
ตอนนี้นะครับเด็กๆก็แยกกันแล้วนะครับเดี๋ยว ทีมของนายโอมนะครับจะไปฝั่งนู้นนะครับทีมของนายแต้มก็จะไปฝั่งนี้นะครับนายโดนะครับ อันนี้เป็นทีมของเบ็ดโฟมนะครับส่วนอันนี้เบ็ด ไม้นะครับคนละ20หลังนะครับแล้วก็จะสรุปนะครับว่า หลังจากเสร็จแล้วใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับใครแพ้ก็ตกลงกันว่าจะทาแป้งแล้วขับรถอ้อมบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ใส่ไปแล้วนะครับ ทีมนี้นะครับก็ให้3คนนะครับ ฝั่งนู้นกำลังใส่ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราตามเบ็ดโฟมไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูเบ็ดไม้นะครับมาดิ
ยกสูงยืนขึ้นยกสูงดึงงั้น โอ้ไม่ได้
ฝั่งผู้ชายนะคะ เป็นเบ็ดเป็น
เด็กดีค่ะเด็กดี
โฟมเป็นโฟมนะคะ ไม่รู้จะชนะผู้หญิงไหมเนาะ นู่นฝั่งผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งนะคะเบ็ดปอมก็มาแล้วนะคะ
ขยับไปนู่นด้วยใส่น้ำ ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดโฟมก่อนนะครับ ดูขึ้นเลยขึ้นมาเลยนะครับถ่ายแล้วถ่ายแล้วมีไหมถ้ามันไม่มีนะก็ตามเหยื่อนะครับ ไม่ได้นะครับ ใส่เหยื่อนะครับฝนคงไม่หยุดตกนะครับเดี๋ยวครูก็คงพาเก็บเบ็ดกันนะครับเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเก็บเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวกลัวฟ้านะครับแล้วก็ฝนตกนะครับไม่หยุดเลย ฝั่งนู้นก็ให้เก็บแล้วครับเบ็ดคันนะครับเดี๋ยวเราตามเบ็ดโฟมมานะครับ เบ็ดคันทางนู้นน้ำลึกนะครับเพราะว่าคง ไม่น่าลุ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลุ้นทางนี้นะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับ ให้แพรดึงมาเลยแพรดึงมาดูซิ ดึงมาแพรดึงมาเร็วอย่าหักโอ้หักไม่เวลาดึงแพร เวลาดึงน่ะครูอย่าถอนอย่างนั้นสิเวลาดึงอ่ะดึงไปข้างหน้าหลุดก่อนแล้วยกขึ้นมาเข้าใจไหมดึงไปข้างหน้าแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างงัดถ้างัดแล้วมันจะออกมาไม่ได้เข้าใจไหม เวลาดึงนี่คือ ดึงขึ้นมาสิแล้วก็ต้องดึงเข้ามาเข้าใจป่ะ
แต่ละคนสนุกมากเลยนะคะ เล่นน้ำค่ะ ฝนตก ถ้าไม่ตีลังกาคือ รถ
ใส่เร็ว โอม เอามาถ่ายครูก่อนเร็วระวังรถระวังรถระวังรถโอม
ติดตามจะเป็นทำไทยค่ะ ติดตามยังคะ
เวลา ดึงเดี๋ยวขึ้นมาน่ะ
โปรดกดติดตาม
ดึงไปข้างหน้าปุ๊บแล้วค่อยยกมาเสียใจวะอย่าหักขึ้นมาเวลาดึงแล้วมันจะง่ายเกิดผลนะครับ
นะคะ ได้แล้วนะคะตัวแรกค่ะ
เอาขึ้นมาเร็ว
หลุดค่ะ นี่นะคะปลาหมอ
ตอนปักเบ็ดเสร็จนะครับไฟดับนะครับ เพิ่งมานะครับนี่ 2 ทุ่มนิดๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวกลับเข้ามาดูคุณครูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูฉากจบของเด็กๆนะครับ แล้วก็ฉากจบของคุณครูพรุ่งนี้เช้านะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูเบ็ดกันก่อนครับ นะครับถึงนะครับหลังแรกนะครับ ผมดูหลังแรกนะครับฝนตก ลินๆอยู่นะครับตอนนี้ครับเพิ่งซาซาลงนะครับ เดี๋ยวเราดูหลังแรกนะครับที่สองนะครับ ไม่โดนนะครับ เสียครับ นะครับเดี๋ยวดูหลังอื่นต่อนะครับไปเรื่อยนะครับ หลังนี้ไปไกลเลยนะครับ นู่นเลยนะครับ ดูกันครับ ตัวไหม ปลา หมอนะครับปลาหมอใหญ่นะ โอเค หมอใหญ่ โอเคครับ ไปปลดนะครับ ไปปลดแป๊บนึงนะครับผม โอเค ตัวต่อไปเลยครับ โอ้ได้แล้วครับอันนี้ปลา ไม่ใช่ปลากั้งนะครับเป็นปลากาปลากานะครับปลากาภาคอีสานเรียกปลากานะครับ ปลาหมอช้างเหยียบนั่นแหละครับภาษาไทยนะครับ หรือว่าปลาใครเรียกปลาอะไรก็บอกได้นะครับ ก็นะครับ นี่ครับ ไม่โดนนะครับ โดนครับโอ้โหโดนแล้วครับ ปลา หมอช้างเหยียบนะครับ สองลังนะครับใส่ตามห้วยนะ ผมอยู่ฝั่งโน้นอีกประมาณ2 ลังเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ไหนนะ อ๋อโดนนะครับ โดนอยู่นะครับ โอ้ปลาแบบเดิมอีกแล้วนะครับ หมอช้างเหยียบนะครับ ติดนะครับติด ติดติดติด นะครับมาแล้วนะ ถ้ามาตกแบบเบ็ดคันไม้ไผ่ก็น่าจะ มีเยอะนะครับน่าจะกินง่ายปลาพวกนี้โอเคครับเดี๋ยวผมไปนะครับ เข้าไปดูหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้ดึงไปไกลเลยนะครับ โอเคครับหลังนี้ครับดึงนี่เลยครับนี่เบ็ดโฟมนะครับ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ มันไปไหนไม่รู้นะครับโอ้ได้อยู่นะครับ โอ้อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับตัวนะครับ นี่นะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห นี่ครับ โอ้ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนตัวสวยเลยครับปลาช่อนสวยๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครูเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ ปลาช่อนนะครับ มาคนเดียวครับก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ ไม่มีเด็กๆมาด้วยนะครับ โอเค ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ โอเค นี่นะครับ
นี่ครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะดึงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้ โอ้ปลาช่อนอีกแล้วนะครับดูนะครับเขาจะไม่ตายนะครับปลาช่อน นี่ครับนอนครับ ในท้องนะครับ โอ้ปลาช่อนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับปลาช่อนอีกแล้วนะครับ โอเค ปลาช่อนอีกแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดู หลังสุดท้ายนะครับ หลังนี้นะครับหลังสุดท้ายนะครับ เอา ปิดนะครับ เดินอยู่นะครับ นี่นะครับ โดนปลาขยงนะครับ นี่นะครับ ปลาขยงนะครับเอ้าเรียบร้อยนะครับ ตายแล้วครับโดนมาแล้ว โอเคครับเราไป ดูเบ็ดไม้นะครับข้ามฝั่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูตรงเบ็ดไม้เลยครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดไม้หลังแรกนะครับตรงนี้นะ เราใส่ นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยว ไล่ดูไปเลยนะครับผม โอเคครับ หลังแรกไม่ดูนะครับเดี๋ยวเราดูหลังต่อๆไปเลยครับ แถวทุ่งนานะครับไม่มีตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปนะครับกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าจะดูรอบเดียวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันอีกทีนะครับ เอ้าไม่ได้ตั้งใจนะครับ พอดีหรือว่าไม่โดนอะไรเลยนะครับดูปลาครับ กินได้ไงไม่รู้นะครับ แถวนี้เรียกว่าปลาคาบของนะครับแต่ว่า แถวคนไทยเขาเรียกว่าปลาอะไร ปลาอะไรเกี้ยวๆสักอย่างนะครับอ่ะนะครับคอมเมนต์มานะครับ <laughs> ปลาอะไรนะครับคนไทยเรียกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ สรุปนะครับสำหรับค่ำนี้นะครับก็โอเคอยู่นะครับก็ถือว่าได้อยู่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็สำหรับบ้านเราแล้วก็ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเรามาสรุปผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้อะไรไหมนะครับส่วนเย็นนี้ก็สรุปได้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เช้าครับผม ตอนนี้นะครับก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็หลังที่เรา ดูเสร็จตอนคืนรอบหนึ่งก็ฝนก็มาอีกนะครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้ไปดูกันนะครับบ้านหลังแรก
ไม่มีอะไรเลยนะครับ
โอ้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็หมอใหญ่เมื่อคืนนะครับ โอ้ โอ้เช้านี้ก็โดนนะครับ โอ้โหแต่ว่าเละหมดเลยนะครับ ดูนะครับปลา นับนึงนะครับ ตัวเลขของเช้านี้นะครับ โดนนั่นติดนานแล้วครับติดนานแต่ติดตอนที่รอบแรกเลยครับนะอีกหลังนึงนะครับน่าจะกินนานเหมือนกันนะครับ นี่ลอยอะไรกินไม่รู้นะครับ ไม่เน่านะครับเดี๋ยวเราจะ เอาไปแล้วก็ไว้ทำปลาเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวหลังต่อไปครับ ส่งนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้หลังนี้ได้ปลา หมอช้างเหยียบนะครับตัวปลากานะครับ โดนอยู่นะครับ โอ้อันนี้ปลาขยงนะขยงอยู่ ขยงนะครับ หลังต่อไปนะครับ อันนี้เบ็ดโฟมหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดไม้ต่อนะครับ นี่ครับเบ็ดโฟมสุดท้ายนะครับ โดนอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดไม้นะครับ เบ็ดไม้นะครับเราต้อง ข้ามคลองตรงนี้ไปนะครับ โอเคครับต้องลงลุยเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็พาลุยเหมือนกันแต่ไม่ถ่ายครับเมื่อคืนนี้ มันมืดนะครับ น้ำก็ระดับหน้าอกนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ผมพาข้ามตรงนี้แล้วก็ไปดูใบไม้กันครับ โอเคครับเดี๋ยวครูจะ พาดูไปเรื่อยนะครับ หลังนี้เห็นขาวๆนะครับน่าจะโดนนะครับ ตายครับโอ้ โดนนะครับตายอีกแล้วนะครับ ดูแต่เมื่อคืนครับ ตายอีกแล้วนะครับ มันตามทุ่งนาไม่มีปลาเลยนะครับ น่าจะ ไม่ขึ้นมาครับปลาน่าจะอยู่ตามห้วยนะครับ ปลาน่าจะอยู่ตามห้วยนะครับ นะสองหลังสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับอ๋อไม่ได้นะครับสองหลังสุดท้ายเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้านนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ ถัดไปนู้นนะครับ ประมาณ 600-700 เมตรเป็นริมน้ำโขงเลยนะครับ นะครับ ก็สรุปเช้านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะตัดจบนะครับ กับเด็กๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆกับครูนะครับของเมื่อวานนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
แล้วนะคะก็วันนี้เพราะว่าถ้าฝนไม่ตกก็อยู่นานกว่านี้นะคะ
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนายโอมกับยายโอม
นะครับตอนนี้เราเก็บเม็ดเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะกลับแล้วครับ เราได้ดูแค่รอบเดียวเก็บเลยนะเพราะว่าฝนตกแรงมากนะครับ เดี๋ยวเด็กๆหนาวนะครับ เดี๋ยวเป็นไข้เป็นหวัดกันนะครับ สรุปคือ โอ้ยได้หนึ่งตัวนะครับ ทีมไหนชนะทีมไหนได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะลงโทษคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราถ่ายแก้มือนะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็จะปล่อยเด็กเดี๋ยวปล่อยไปเลยนะครับให้เด็กๆปล่อยปลาเลย ไปปล่อยไปก่อนเลยปล่อยไปก่อนเลย โยนเลยก็ได้ไป โอเคนะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับไม่เป็นไรเราปล่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเอากันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ต้องลงก่อนนะครับ ถือว่าเป็น กำลังใจให้เด็กๆนะครับ ที่ทุ่มเทนะครับ วันนี้นะครับ
กดไลค์กดแชร์
ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมโอเคแค่นี้บ๊ายบายครับ